มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปอบ
มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปอบ
มึงให้กูแฉมึงนะ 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 มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปอบ
คุณเข้าใจไหมว่า มึงทำอะไร มึงทำอะไร <laughs> มึงทำอะไร กูอยากจะขำ มึงทำอะไร
พอดีจุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับทราบว่ามีมีฮอทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ ถือว่าถือว่าทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องมันขึ้นห่อห่อขึ้นบินพอห่อขึ้นบินแล้วเขาได้ยินคนเลยอยาก
ไงวะคุณอย่างคุณนิรนามโกหกคุณอย่างคนอย่างหนึ่งฤทัยโกหกคนอย่างนาทีเป็นคนโกหกมึงมองมองได้แค่นั้นเหรอความคิดมึงมึงคิดได้ไงว่าเขาเหล่านี้เป็นคนอันธพาลเป็นคนหาเรื่องคน
ไปถามพ่อมึงดิมึงไปถามพ่อกับแม่มึงดู
อะไรล่ะเสียงอะไร
มึงทำอะไร
ไหนใครเสียใจที่ท่านไม่รับคดีลุงพลใครเสียใจบ้างยกมือใครเสียใจที่ท่านไม่รับทำคดีลุงพลป้าแตนใครเสียใจมากยกมือไม่มีใครเสียใจเลยเหรอนี่ดีใจเหรอที่ท่านไม่ทำคดีให้ผมเนี่ย
มึงทำอะไร <laughs> มึงทำอะไร กูอยากจะขำ มึงทำอะไร
กูรู้ว่ามึงหิวเงินมึงไม่มีจะแดกจริงๆแต่กูว่ามันก็หลายเดือนแล้วนะ
พระเอกกกอกบอกว่าเขาคงจะขาดอาหารตาย เรา เป็นน้าเป็นลุงเป็นอาทุกคนไปตามหา เขาอยู่ไหน
พวกเราเตรียม มีความสุขได้เลย ขอใช้คำว่ามีความสุข จะใช้คำว่าเฉลิมฉลองมันก็จะดูเวอร์วังไป ให้ใช้ว่ามีความสุข เพราะว่าทำไม เพราะว่าการเฉลิมฉลองมันแลกกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เสียไปนั้น มันไม่ได้คู่ควรกันเลยนะคะ ชีวิตที่เสียไปมันมีค่ากว่านะคะ มีค่ากว่ากับอมนุษย์ตนนี้นะคะ ที่ทำให้เด็ก ได้เสียชีวิตได้พลัดพรากจากครอบครัวได้พลัดพรากจากพ่อแม่ ตรงนั้นมันมาแลกกันไม่ได้เลยนะคะ กับสิ่งที่เขาทำ เขาต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด เขาต้องโกยให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าโดยวิธีใดๆก็ตามนะคะ กฐินอีกสามเดือนจะถึง แต่การมีการคิดจะตั้งกองผ้าป่ากฐินกันแล้ว นั่นหมายถึงว่าเขาฉลาดที่จะหาเงินในอนาคตแล้ว เห็นไหมคะ เขารู้แล้ว เขารู้ตัวดีแล้วค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ ทุกคน รู้ตัวดีแล้วว่าเขาจะโดนอะไร
ผมจะบอกให้นะ ไอ้คนพวกนี้มันมโนกันทั้งนั้นผมจะบอกให้ไหนล่ะความจริงไหนแล้วมึงจะมาแฉไม่มีขี้อะไรหรอก เออ ไม่พวกมึงไม่มีหาเหวอะไรหรอก พวกกระจอกกาก ควย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ฮะ เคยถามทนายหรือเปล่าว่า ครอบครัวของพวกกูเนี่ยสำคัญหรือไม่สำคัญ กูขี่กูนี่ อีดากดำบ่อีดากดำโอ้ยอีดากดำเก่งควยเอ้ยอีควย ควย อี อีควย <laughs> มึงมาหากูสิมึงมาเสนอหน้าสิอีควย มาติละมึงอ่ะ เฮ็ดแม่มึงยังอยู่อ่ะ อีควยหาเรื่องผู้นั้นผู้นี้สุดท้ายแล้วมึงไม่เอาเชี่ยอะไรเลย ไปเซ็นเอกสารเป็นพยานนี่ไม่รู้กี่กี่แผ่นนะนับไม่ถ้วนอ่ะเป็นร้อยๆแผ่นอ่ะ เออใครจะมาหาเรื่องนั้นแต่กูถามหน่อย กูถามพวกมึงหน่อย กูเซ็นเอกสารเนี่ยกูว่าเป็นร้อยแผ่นแล้วนะ นั่นแต่มีข้อมูลทำไมไม่ไปช่วยลุงผมถามหน่อยก็เขายังไม่ได้มาขอความช่วยเหลือ แค่นั้นเอง มันขึ้นอยู่กับทนายเขานะไปเซ็นเอกสารเป็นพยานนี่ไม่รู้กี่กี่แผ่นนะนับไม่ถ้วนอ่ะเป็นร้อยๆแผ่นนะนั่นแต่มีข้อมูลทำไมไม่ไปช่วยลุงผมถามหน่อยก็เขายังไม่ได้มาขอความช่วยเหลือแค่นั้นเอง มันขึ้นอยู่กับทนายเขานะกับทนายเขานะ
กับทนายเขานะ
มึงทำอะไรเพื่อหลานกูบ้าง พระเอกกกอกบอกว่าเขาคงจะขาดอาหารตาย เรา เป็นน้าเป็นลุงเป็นอาทุกคนไปตามหา เขาอยู่ไหน มึงทำอะไรเพื่อหลานกูบ้าง
ฮะทำให้ได้ กูเชียร์กูเชียร์ หัวเราะอีกแล้ว เมากัญชา
พวกเราเตรียมมีความสุขได้เลย ขอใช้คำว่ามีความสุข จะใช้คำว่าเฉลิมฉลองมันก็จะดูเวอร์วังไป ให้ใช้ว่ามีความสุข เพราะว่าทำไม เพราะว่าการเฉลิมฉลองมันแลกกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เสียไปนั้น
โอนไปให้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 หนูขอหนูขอคำนวณก่อนนะว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ หนูจะได้บอกถูก เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูค่าเงินก่อนนะ ค่าค่าเงินแลกเปลี่ยนตอนนี้เท่าไหร่แป๊บหนึ่งค่ะ โอ้วันนี้ลงอ่ะ ป้าจ๋าอย่าเพิ่งโอนนะทำไมไม่โอนเมื่อวาน โอ้ยเมื่อวานนี้ได้สามสิบเอ็ดบาทจุดสิบเก้าวันนี้ได้สามได้สามสิบบาทถ้วนค่ะ ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ โอเคจ้ะ เดี๋ยวหนูจะคำนวณให้นะจ๊ะ อืม แสนห้าจ้ะป้าจ๋า
กูรู้ว่ามึงหิวเงิน มึงไม่มีจะแดกจริงๆ แต่กูว่ามันก็หลายเดือนแล้วนะ
พระเอกกกอกบอกว่าเขาคงจะขาดอาหารตาย เราเป็นน้าเป็นลุงเป็นอาทุกคนไปตามหาเขาอยู่ไหน
ใช่ค่ะ กุ้งโฟนยังจำได้ไหมดูเขาสิดูเราสิสาบานร้อยวัดตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้ เพราะตำรวจมีหลักหลักฐานนะสิถึงได้จับอย่างโง่นี่ยังมาเม้นแบบโง่ๆอีกนะกุ้ง
มึงเข้าใจอยู่บ่หีน่ะ หีน่ะมันคืออีหยังหออีหีนะไม่หออูหูหออูหูนะไม่หออีหี
หูเนี่ยมีบ่ถ้ามี เอามาฟังกู
พระเอกกกอกบอกว่าเขาคงจะขาดอาหาร
หออูหูไม่ใช่หออี มึงสะกดกันดีๆ มันไม่ใช่หออี หออูหูหรือพวกมึงฟังไม่รู้จำตัวย่อพอตอแปลว่าพ่อมึงตาย หออูหูไม่ใช่หออี มึงสะกดกันดีๆ มันไม่ใช่หออี หออูหูหรือพวกมึงฟังไม่รู้จำตัวย่อพอตอแปลว่าพ่อมึงตาย ไอ้พอตออะพ่อมึงตายเหรอ ไอ้พวกไม่เคยพอ จะทำอะไรก็ต้องขอ ไอ้พอตอ แต่กูน่ะปชชคนไทยที่ทนดูไม่ได้กับความจังไรที่ชอบขอ ไอ้พอตออะพ่อมึงตายเหรอ หรือเพลงที่แล้วมึงยังไม่เข็ดโถ ไอ้แม่ มาเหสีของมึงก็ชอบเล่าแต่ความเท็จถุย อีแม่เล่าแต่ความเท็จเฮ็ดอะไรก็ไม่เป็น ไอ้พอตอ
สักวันมึงจะกลายเป็นหนอน
ไอ้พอตออะพ่อ พ่อ มึงตาย